เจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านครับ อ้าวยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่สภาประชาชนนะ สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะ เวที ที่มวลชน คนดีมาติดอาวุธทางปัญญานะ เรามาทบทวนมาเติมเต็ม อาวุธทางปัญญาให้กับตัวเราและก็พ้องชนนะ เพื่อที่จะปราบ พลังชั่วของคนชั่วนะ ส่งเสริมสร้างสรรค์ นะพลังดีของคนดี นะให้เกิดประโยชน์สุข นะต่อ นะสังคมไทยและมนุษยชาตินะ ซึ่งเราก็นะประสบความสำเร็จมาเป็นลำดับลำดับนะ อาจารย์แม่ภูมิใจนะถึงวันนี้ในส่วนตัวอาจารย์ภูมิใจนะสบายใจ นะภูมิใจสบายใจ ที่ เห็นพลังความดีของคนไทยทุกภาคส่วน นะล้อมรวมพลังกัน นะ ปราบพลังชั่วของคนชั่ว โดยเฉพาะนักการเมืองชั่วในสภาไทย นะแล้วก็ นะ พวกคนชั่วที่อยู่นอกประเทศนะ ที่พยายามที่จะนะ แย่งชิง นะพื้นแผ่นดินไทยนะก็ นะกำลังจะได้รับทุกโทษภัยไปเป็นลำดับลำดับนะ คนเหล่านั้นก็จะ พ่ายแพ้ คนเหล่านั้นจะพ่ายแพ้ไปเป็นลำดับตราบใดที่พลังความดี ในสังคมประเทศชาติของเรานั้นยังเข้มแข็ง นะสานพลังกันอย่างเข้มแข็งนั้น นะพวกคนชั่วทั้งในทั้งต่างประเทศก็จะพ่ายแพ้ไปเป็นลำดับลำดับนะ พลังความดีก็จะชนะไปเป็นลำดับ นะ เดี๋ยวเรามา ฟัง เรื่องราวใน พระไตรปิฎกกันมาฟังเนื้อหาธรรมะ เพื่อจะได้ ติดอาวุธทางปัญญาแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องถูกตรง เพื่อประโยชน์สุขของ ทุกๆชีวิตกันต่อไป เรามาดูในพระไตรปิฎกเล่มที่21ข้อที่70นะธรรมิกสูตร นะ ดูกระภิกษุทั้งหลายนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดูกระภิกษุทั้งหลายสมัยใด พระราชานะพระราชานี่คือผู้นำระดับต่างๆนะ ในธรรมิกสูตรนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าพระราชาก็คือผู้นำระดับต่างๆมิติต่างๆตั้งแต่ผู้นำตัวเองผู้นำครอบครัวชุมชนสังคม ประเทศชาติโลกก็ว่ากันไปนะใครจะศึกษาบริบทใดบริบทใดก็ศึกษาไป หรือจะแง่ใดเชิงใดนะ บางทีในแง่เชิงนั้นเชิงนี้เช่น ราชาเพลงร็อกราชาเพลงป๊อปราชาเพลงลูกทุ่งนะราชินีลูกทุ่งอย่างนี้เป็นต้นนะก็เป็นผู้นำมุมนั้นมุมนี้ นะมุมนั้นมุมนี้แง่นั้นเชิงนี้นี่ก็เรียกว่านะราชาหรือว่าผู้นำนะถ้าเราเข้าใจแล้วก็จะศึกษาบริบทใดเราก็ศึกษาไป นะ อ้าวมาดูเนื้อหาทีนี้ถ้าเข้าใจอันนี้แล้ว ดูกระภิกษุทั้งหลาย นะสมัยใดพระราชาหรือผู้นำ ระดับต่างๆมิติต่างๆแง่เชิงต่างๆนะเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมนะเริ่มต้นจาก ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ก็คือ นะเป็นผู้ที่ เต็มไปด้วยอธรรมเต็มไปด้วยการสร้าง ความเดือดร้อนทุกข์โทษภัยให้กับตัวเองหรือคนอื่นหรือสัตว์อื่น ในแง่เชิงต่างๆนะสมัยนั้นแม้พวกข้าราชการก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพวกข้าราชการไม่ตั้งอยู่ในธรรม นะสมัยนั้นแม้พราหมณ์ และคฤหบดีก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคฤหบดีไม่ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นแม้ชาวนิคมและชาวชนบทก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม คือสรุปแล้วผู้นำแง่ใดเชิงใดมิติใดระดับใดก็แล้วแต่นะ ถ้าเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมนั้นก็จะเป็นเหนี่ยวนำให้ ผู้ตามหรือสมาชิกที่เกี่ยวข้องนั้นไม่ตั้งอยู่ในธรรมด้วยเช่นเดียวกัน นี่เป็นพลังสันนิธานพลังเหนี่ยวนำนะที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ ก็พากันประพฤติอธรรมพากันประพฤติไม่ดี ประพฤติสิ่งที่เป็นทุกข์โทษภัยต่อตนเองหรือคนอื่นหรือสัตว์อื่นในแง่เชิงต่างๆไม่ว่าด้านเหตุการณ์การงานร่างกายไปจนถึงจิตใจนะจิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภโกรธหลง ในสุขทุกข์เลวคือสุขใจที่ได้สมใจอยากทุกข์ใจไม่ชอบใจที่ไม่ได้สมใจอยากในเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ นะจนเมื่ออยากได้มากๆก็ทำชั่วได้ทุกเรื่อง นะแล้วก็สร้าง วิบากร้ายที่จะดูดดึงสิ่งเลวร้ายเข้ามาผลักดันสิ่งดีๆออกไป ผลจะเป็นอย่างไรนะ โดยสรุปถ้าผู้นำผู้ตามไม่ตั้งอยู่ในธรรมนั้น ผลจะเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า พระจันทร์และพระอาทิตย์ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อพระจันทร์และพระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอหมู่ดาวนักกษัตริย์ก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ นะคืนและวัน หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ นะ เมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ ฤดูและปีก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอลมย่อมพัดไม่สม่ำเสมอ เมื่อลมพัดไม่สม่ำเสมอลมก็เดินไปผิดทางไม่สม่ำเสมอย่อมพัดเวียนไป เมื่อลมเดินผิดทางไม่สม่ำเสมอพัดเวียนไป เทวดาย่อมกำเริบเทวดานี้คือวิบากดีร้ายนะเทวดากำเริบนี่คือวิบากร้ายกำเริบ เมื่อเทวดา กำเริบนะวิบากคือพลังสร้างผลนะ พลังสร้างผลร้ายกำเริบ ฝนย่อมไม่ตกต้องตามฤดูกาล เมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าทั้งหลายก็สุกไม่เสมอกัน ดูกระภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ผู้บริโภคข้าวกล้าที่สุกไม่เสมอกันย่อมเป็นผู้มีอายุน้อยมีผิวพรรณเศร้าหมองมีกำลังน้อยมีอาพาธมากนะก็มีความเจ็บป่วยที่มากนะ ดูกระภิกษุทั้งหลายทีนี้ตรงกันข้าม นะสมัยใดพระราชา คือผู้นำระดับต่างๆมิติต่างๆแง่เชิงต่างๆ นะเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นแม้พวกข้าราชการก็ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อข้าราชการตั้งอยู่ในธรรม นะสมัยนั้นแม้พราหมณ์และคฤหบดีก็เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคฤหบดีนะตั้งอยู่ในธรรม แม้สมัยนั้นชาวนิคมและชาวชนบทก็ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม ความหมายก็นี่แหละนะ ถ้าผู้นำผู้ตาม ถ้าผู้นำตั้งอยู่ในธรรมผู้ตามของ ผู้นั้นก็จะตั้งอยู่ในธรรมตามผู้นำไป นะคำว่าตั้งอยู่ในธรรมก็คือตั้งอยู่ในการประพฤติปฏิบัติ ที่เป็นประโยชน์ที่แท้จริงต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นไม่ว่าจะเป็นด้านเหตุการณ์การงานร่างกายไปจนถึงจิตใจนะ ผลจะเป็นอย่างไรนะ เมื่อชาว ตั้งแต่ผู้นำผู้ตามพากันตั้งอยู่ในธรรมแล้ว พระจันทร์และพระอาทิตย์ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อพระจันทร์และพระอาทิตย์หมุนเวียนสม่ำเสมอกัน หมู่ดาวนักษัตริย์ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อหมู่ดาวนักษัตริย์หมุนเวียนสม่ำเสมอ คืนและวันก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อคืนและวันหมุนเวียนสม่ำเสมอเดือนหนึ่งและกึ่งเดือน ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียนสม่ำเสมอ ฤดูและปีก็ย่อมหมุนเวียนไปสม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนไปสม่ำเสมอกันลมย่อมพัดสม่ำเสมอ เมื่อลมพัดสม่ำเสมอ นะย่อมพัดไปถูกทาง เมื่อลมพัดไปถูกทาง เทวดาย่อมไม่กำเริบ คือเทวดาร้ายวิบากร้าย พลังสร้างผลร้ายจะไม่กำเริบ แต่วิบากดีหรือพลังสร้างผลดีนั้นจะออกฤทธิ์แทนนะ ฝนย่อมตกต้องตามฤดูกาล เมื่อฝนตกต้องตามฤดูกาลข้าวกล้าก็สุกเสมอกัน ดูกระภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ผู้บริโภคข้าวกล้าที่สุกเสมอกันย่อมมีอายุยืนมีผิวพรรณดีมีกำลังและมีอาพาธน้อยนะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสต่อไปว่า เมื่อฝูงโคข้ามไปอยู่ ถ้าโคผู้นำฝูงไปคด โคเหล่านั้นย่อมไปคดทั้งหมดในเมื่อโคผู้นำไปคด ในหมู่มนุษย์ก็เหมือนกัน ผู้ใดได้รับสมมุติให้เป็นผู้นำเนี่ยผู้นำระดับต่างๆแง่เชิงต่างๆนะถ้าผู้นั้นประพฤติอธรรม ประชาชนนอกนี้ก็จะประพฤติอธรรมเหมือนกันนะทีมของเขาก็จะพากันประพฤติอธรรม นะแว่นแคว้นทั้งหมดจะได้ประสบความทุกข์ ถ้าผู้นำระดับต่างๆนั้นนะระดับต่างๆหรือมิติต่างๆ ที่เราศึกษานั่นแหละจะบริบทใดก็แล้วแต่นะเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม นะ อ้าวต่อไป เมื่อฝูงโคข้ามไปอยู่ ถ้าโคผู้นำฝูงไปตรง โคเหล่านั้นย่อมไปตรงทั้งหมดในเมื่อโคผู้นำไปตรง ในหมู่มนุษย์ก็เหมือนกัน ผู้ใดได้รับสมมุติให้เป็นผู้นำ ถ้าผู้นั้นประพฤติธรรม ประชาชนนอกนี้ย่อมประพฤติธรรมเหมือนกันนะแว่นแคว้นทั้งหมดย่อมได้ประสบความสุขถ้าผู้นำระดับต่างๆแง่เชิงต่างๆนะเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมนะนี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ <coughs> โดยย่อทีนี้เรามา ลองมาดูสภาวะธรรมนะ อาจารย์เคย นำเรียนพี่น้องถึง คำยืนยันของพระพุทธเจ้า ที่ยืนยันในพระไตรปิฎกเล่มที่25ข้อที่11ว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ใจ หรือจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงใจเป็นใหญ่ใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดกับชีวิตแต่ละชีวิตนั้นก็มีใจนี่แหละเป็นพลังที่สร้างผล ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตแต่ละชีวิต นะ โดย ทำความเข้าใจกับหลักวิทยาศาสตร์ให้ชัด ก็จะเข้าใจพลังสร้างผลในจิตใจของเรา นะรูปรอยเดียวกันเช่น นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าทุกอย่างในมหาจักรวาลนี้เป็นคลื่นแม่เหล็กทั้งหมด ชีวิตเราร่างกายเรานาวัตถุข้าวของใดๆเวลาแตกสลายไป จะกลายเป็นพลังงานคลื่นแม่เหล็กทั้งหมดนี่เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบ และพลังงานคลื่นแม่เหล็กเหล่านั้นเวลามารวมกันมันก็จะเป็นวัตถุ นะและพลังงานคลื่นแม่เหล็กเหล่านี้นี่มันจะ เหนี่ยวนำกันได้นะ นักวิทยาศาสตร์พบว่ามันจะสัมพันธ์กันไม่มีพลังงานใดที่ไม่สัมพันธ์กัน นี่ทฤษฎีสัมพันธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์เอกของโลก ยืนยันว่าพลังงานทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดเลย สัมพันธ์แบบดูดผลักก็ได้ นะสัมพันธ์แบบกอบกอก็ได้แบบทำลายก็ได้นะ นักวิทยาศาสตร์จึงเอาคลื่นแม่เหล็กเหล่านี้มาสร้างสิ่งต่างๆ ใส่คลื่นแม่เหล็กเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สร้าง สั่งการให้สร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ นะเป็นคลื่นแห่งโปรแกรมคำสั่ง นะสั่งการให้สร้างภาพแสงสีเสียงได้อย่างเช่นคลื่นโทรทัศน์คลื่นโทรศัพท์อย่างนี้เป็นต้นนะก็สร้างภาพแสงสีเสียงได้ นะสร้างความร้อนความเย็นได้นะแล้วก็สร้างอะไรได้นะสร้างให้โดรนเหาะไปเหาะมาได้ใช่ไหมวัตถุก็เหาะไปเหาะมาได้โดยที่คนไม่ได้เอา มือไปจับเลยให้เหาะไปเหาะมาไม่ได้ไปขับเลยนะใช้พลังงานที่มองไม่เห็นนะ สั่งการให้โดรนเหาะไปเหาะมาได้สั่งการให้เปิดปิดประตูก็ได้อย่างนี้เป็นต้นสั่งการให้เปิดปิดน้ำไฟก็ได้ถึงเวลาเปิดก็เปิดถึงเวลาปิดก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหมคลื่นแม่เหล็กเหล่านี้เป็นพลังที่มองไม่เห็นนะแต่สั่งการให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ทั้งนั้นเลย ชั้นใด นะคลื่นแม่เหล็กในจิตวิญญาณของแต่ละชีวิตก็ชั้นนั้นเหมือนกัน เวลาคิดพูดทำดีก็เป็นคลื่นแม่เหล็กดีคิดพูดทำไม่ดีก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไม่ดีที่ สั่งสมไว้นะบันทึกไว้ในจิตวิญญาณของผู้นั้น บันทึกไว้ในจิตวิญญาณของผู้นั้นเป็นโปรแกรมสร้างผล ภาษาพระพุทธเจ้าตรัสว่าวิบากกรรม วิบากเนี่ยแปลว่าพลังสร้างผลกรรมแปลว่าพฤติกรรม นะพฤติกรรมหรือการกระทำการกระทำทางกายหรือวาจาหรือใจของแต่ละคนน่ะคิดพูดทำดีหรือไม่ดีนั่นแหละ มันเป็นคลื่นแม่เหล็กดีหรือไม่ดีที่บันทึกไว้ในจิตวิญญาณของผู้นั้นเป็นโปรแกรมสร้างผลดีหรือไม่ดีตามนั้นชั้นนั้นเหมือนกันนะ นี่แหละนะคลื่นแม่เหล็กทั่วไปสามารถเลื่อนวัตถุตรงนั้นตรงนี้เลื่อนวัตถุให้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ได้ชั้นใด นะเลื่อนสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้กอบกอให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ได้ชั้นใดคลื่นแม่เหล็กในจิตวิญญาณของแต่ละชีวิตก็ชั้นนั้นเหมือนกัน เหมือนกันเลยเป็นพลังสร้างผลเหมือนกันเลยแต่เก่งกว่าในจิตวิญญาณนี่เก่งกว่าพอสร้างความรู้สึกนึกคิดได้สร้างความโง่ความฉลาดได้โอ้สร้างได้เยอะกว่า <laughs> สร้างได้เยอะกว่าสร้างได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย คลื่นแม่เหล็กดีเนี่ยอย่างในธรรมิกสูตรนะถ้าเข้าใจอันนี้เวลา คิดพูดทำดีเป็นไงโอ้ก็เป็นคลื่นแม่เหล็กดีที่คลื่นแม่เหล็กนี้บันทึกในชีวิตของผู้นั้นก็ทะลุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวเลยใช่ไหมทุรังคมังไปได้ไกลอนันตังไม่มีที่สิ้นสุด ทะลุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวเลยทำให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวนั้นโคจรปกติ ส่งพลังงานมาปกตินะแล้วก็นะทำให้ฤดูกาลปกติ ข้าวกล้าเจริญงอกงามดีคนกินนะมีเรี่ยวแรงกำลังมีโรคภัยไข้เจ็บน้อยแข็งแรงอายุยืนนะแล้วก็ดูดดึงสิ่งดีๆในแง่เชิงต่างๆนะมาให้ชีวิต ผลักดันสิ่งร้ายๆออกไปจากชีวิตนะพี่น้องสังเกตไหมล่ะอย่างเช่น นะเราเนี่ย พี่น้องประชาชนคนดีนะมาล้อมรวมพลังกันนะทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะ มาติคมประนามประจานลงโทษคนชั่วตามกฎหมายตามกฎสังคมส่งเสริมคนดีให้ได้ทำสิ่งที่ดีนะเราก็ทำมาเป็นลำดับลำดับมีพี่น้องทางบ้านก็เสริมหนุนกันนะทุกแง่ทุกเชิงที่เสริมหนุนกันได้นะอย่างนี้เป็นต้นเติมเต็มกันนะเติมพลังความดีให้แก่กันและกันให้ปฏิบัติหน้าที่ที่ดีของแต่ละท่านแต่ละท่าน นะแล้วผลเป็นยังไง นะเราทำกันมานี่เกือบ2 ปีแล้วรอบนี้ นะเราก็ได้เห็นว่า พลังความดีที่ทำมานั้นนะเริ่มดูดดึงสิ่งดีๆเข้ามาเริ่มดูดดึงมิตรดีเข้ามาได้พบได้เจอกันเรื่อยๆใช่ไหม เรามาทำสิ่งที่ดีร่วมกันแล้วก็เริ่มได้ชัยชนะไปเรื่อยๆใช่ไหม จากสิ่งเลวร้ายที่รุนแรงรุนแรงหนักหนาสาหัสเป็นไงโอ้โหอันนั้นก็จะเกิดเลวอันนั้นก็จะเกิดเลวอันนี้ก็จะเกิดโอ้โหสารพัดเลวเลยเนาะที่จะเกิดอะเรื่องเลวร้ายแง่นั้นเชิงนี้จะเกิดหนักเข้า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 เป็นไงมันค่อยสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นค่อย พ่ายแพ้ไปเรื่อยๆใช่ไหมพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆใช่ไหม นี่เราจะเห็นสิ่งเลวร้ายพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆสิ่งดีๆเริ่มชนะไปเรื่อยๆนะจากโอ้โห สิ่งเลวร้ายนะกำลังรุมเร้าสังคมประเทศชาติของเรา รุมเร้าชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยโอ้โหอย่างหนักหนาสาหัสเลยรอบนี้ โอ้หนักหนาสาหัสจริงๆนะเสร็จแล้วก็อ้าวคนไทยลุกขึ้นสู้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นะให้พากันปราบพลังชั่วของคนชั่วนะให้ส่งเสริมพลังดีของคนดีโดยคนดีนี่แหละล้อมรวมพลังกันทำ นะพี่น้องก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ <coughs> นี่แหละเป็นธรรมิกสูตรนะเราก็เริ่มได้เห็นนะชัยชนะที่เพิ่มขึ้น ชัยชนะที่เพิ่มขึ้น สิ่งเลวร้ายที่เริ่มเบาบางเริ่มพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆคนชั่วที่ทำชั่วตามใจตัวเองตามใจตัวเองเริ่มตามใจตัวเองไม่ได้แล้วใช่ไหมเริ่มพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหม คนชั่วก็พ่ายแพ้ไปเรื่อยๆพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆส่วนคนดีก็ลุกคืบเข้าไปเรื่อยๆลุกคืบเข้าไปเรื่อยๆนะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวคอยดูนะ คอยดูเธอปราบคนชั่วในสภาได้รอบนี้นะซึ่งกำลังปราบได้ไปเป็นลำดับลำดับนี่แหละรอบนี้จะปราบได้อย่างแม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย ซึ่งก็คือคนดีนี่แหละถ้าทำกันต่อเนื่องก็ไม่มีผลอย่างอื่นหรอกนอกจากความชั่วจะพ่ายแพ้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเท่านั้นใช่ไหม ไม่มี ผลอย่างอื่นหรอก ก็ที่ทำมามันก็เป็นรูปรอยนี้อยู่แล้วตั้งแต่เรายังไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่เลยใช่ไหม ความดียังไม่ได้มากเท่าไหร่เลยใช่ไหมก็ยังชนะมาเรื่อยๆใช่ไหม แต่เราก็บำเพ็ญความดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในแต่ละวันเพราะฉะนั้นชัยชนะก็ต้องเพิ่มมากขึ้นไปอีกไปเรื่อยๆใช่ไหม รูปรอยก็ต้องไปรูปรอยนี่แหละนะจะไปรูปรอยไหนล่ะมันก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ก็ความดีที่เพิ่มขึ้นความเลวร้ายย่อมลดน้อยลงเป็นธรรมดานะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะเราทำดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆวิบากร้ายที่เราได้รับก็ต้องหมดไปเรื่อยๆสิที่เรารับก็หมดไปด้วยดีที่เราทำก็ดันออกไปดันออกไปดันออกไปร้ายที่เรารับก็หมดด้วยดีที่เราทำก็ดันออกไปด้วยเพราะฉะนั้นร้ายย่อมน้อยลงไปเรื่อยๆใช่ไหมดีย่อมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปอย่างนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอกชีวิต ถ้าเรายังภาคเพียรแบบนี้อยู่นะ